สวัสดีครับน้องทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เทปอธิบายเรื่อง TCAS นะครับเทปที่ 4 นะครับเทปนี้นะครับพี่ได้ไอเดียมาจากทางบ้านเลยครับก็คือมีน้องอ่ะส่ง portfolio ของตัวเองมานะครับนะเสร็จแล้วก็ถามพี่ว่า เนี่ยพอร์ตแบบนี้จะติดหรือเปล่านะครับนะก็เอาตรงๆนะครับพี่ไม่ว่างดูพอร์ตของทุกคนแน่นอนพี่ก็เลยทำเทปสรุปให้เลยแล้วกันว่าพอร์ตแบบไหนที่จะติดพอร์ตแบบไหนที่จะไม่ติดแล้วน้องก็ไปพิจารณาเอาเองเลยนะครับนะว่าน้องควรจะทำ portfolio แบบไหน portfolio เนี่ยพี่ขออธิบายสั้นๆนะครับว่าถ้าน้องทำสวยเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องติดนะครับนะส่วนคนที่ติดเนี่ย portfolio ก็ไม่จำเป็นต้องสวยนะครับนะเพราะฉะนั้นน้องอย่าไปเน้นเรื่องความสวยงามเป็นหลักแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับของ portfolio คือเนื้อหาต้องครบอย่างน้องมีเกียรติบัตรหรือร่วมกิจกรรมอะไรมาพยายามใส่ให้ครบการจัดพอร์ตที่ดีเนี่ยน้องควรจะเรียงลำดับความสำคัญสมมุตินะน้องเป็นนักกีฬาทีมชาติอย่างเงี้ยน้องก็ควรจะเอารูปเหรียญหรือรูปรางวัลเนี่ยขึ้นต้นอันดับแรกๆควรจะเป็นระดับประเทศสมมุตินะครับแล้วค่อยเรียงมาเป็นระดับจังหวัดระดับเขตอำเภอกีฬาสีอะไรอยากใส่ก็ใส่ท้ายๆนึกออกไหมเอ่ยเพราะว่ากรรมการส่วนใหญ่เวลาอ่าน portfolio เนี่ยเขาจะอ่านส่วนแรกๆก่อนโอเคไหมเอ่ยนะครับเพราะฉะนั้นส่วนแรกๆควรจะเป็นไฮไลท์เพราะฉะนั้นน้องควรเรียงลำดับความสำคัญของผลงานด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือแนวทางในการจัดแฟ้มนะครับนะให้มันดูน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะครับนะข้อที่1เลยก็คือควรจะทำเองน้องก็ทำไม่ต้องเน้นสวยงามเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องอาจจะใช้ Word ทำก็ได้บางคน Photoshop โปรแกรมโอ้โหยิ่งใหญ่มากเนี่ยจริงๆ Microsoft Word ทำก็ได้นะครับนะหรือถ้าบ้านไม่มีคอมพิวเตอร์น้องอาจจะเขียนเลยยังได้เลยเพียงแต่ว่าน้องจะต้องทำให้อ่านออกเท่านั้นเองนะครับอย่างที่2นะครับที่อยากเตือนก็คือว่า ไม่ต้องทำเวอร์นะครับนะคือหลายคนเนี่ยทำเวอร์มากนะครับนะทำเปิดมาเป็น pop-up 3D 3 มิติ <laughs> เป็นรูปตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมันเวอร์เกินไปนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าน้องไม่ได้ไปเรียนออกแบบดีไซน์หรือไปเรียนถาปัดเนี่ยถ้าถาปัดมันอาจจะดูดีนะถ้าน้องทำเปิดออกมาเป็น pop-up ใช่ไหมแต่ว่าถ้าน้องจะไปเข้าวิศวะอย่างเงี้ยหรือเข้าแพทย์เงี้ยน้องนึกภาพคนไข้มาแล้วน้องแบบเปิดแฟ้มคนไข้มาแบบพิ้ว <laughs> เป็น3 มิติมันก็ไม่จำเป็นนึกออกไหมนะครับนะเพราะฉะนั้นน้องก็ต้องดูคณะที่น้องเข้าด้วยแล้วก็อย่างที่3นะครับรอบนี้นะครับไม่จำเป็นต้องสมัครทุกคนนะครับบางคนอาจจะไม่สมัครรอบพอร์ตก็ได้บางคนแบบเอ้ยนี่เพื่อนสมัครกันเต็มเลยสมัครตามเพื่อนแล้วกันนะครับนะแต่สุดท้ายแล้วน้องอาจจะไม่ได้อะไรจากรอบนี้เลยก็ได้นะครับเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้อีกทีตอนท้ายรวมถึงนะครับเด็กซิ่วรอบนี้ก็สมัครได้นะถ้าน้องเจอคณะที่ตัวเองอยากเข้าแล้วแต่ว่าถ้ายังไม่เจอคณะที่ตัวเองอยากเข้าน้องไม่ต้องไปซีเรียสนะครับน้องสามารถสมัครรอบ 2 3 4 5 ได้อีกนะครับมีอีกหลายรอบแต่เอาเป็นว่าให้ดูแล้วกันว่าโครงการที่เราอยากได้มาหรือยัง โม้นานนะครับบางคนบอกอ่ะพี่แล้วพี่คือใครพี่ชื่อพี่เหลิมนะครับจบจากคณะวิศวะจุฬานะครับจริงๆพี่มี portfolio เหมือนกันนะครับแต่ว่าพอดีอยู่อีกกระต๊อบหลังหนึ่งสำหรับน้องที่มีคำถามอะไรสงสัยนะครับสามารถสอบถามมาได้ทางFacebook นี้นะครับ chokchai tutor นะครับพี่ก็จะพยายามตอบให้ละกันถ้ามีเวลานะครับรวมถึง YouTube Channel จริงๆก็ส่งคอมเมนต์มาได้นะครับใต้คลิปนะครับนะถ้าพี่มีเวลาพี่ก็จะมาตอบให้เช่นเดียวกันสรุปยอดรับกันนิดหนึ่งนะครับตอนนี้พี่ขออัปเดตจากวันที่6ตุลานะครับจากเว็บเด็กดี .com ยอดรับมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับน้อง ตอนแรกเนี่ยถ้าใครติดตามเทปพี่เทปแรกเลยนะครับนะยอดรับเนี่ยจะเป็นตามนี้นะครับรอบที่รับเยอะที่สุดจะเป็นรอบโควต้ารับประมาณ 70,000 คนแต่บอกข่าวดีนะครับรับเพิ่มขึ้นนะครับนะเพราะว่าบางมหาลัยอ่ะตอนวันที่1มิถุนาเขายังไม่ได้ประกาศยอดนะครับดังนั้นตอนนี้เริ่มมีประกาศยอดมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมีแต่เพิ่มนะไม่มีลดแล้วนะทำให้รอบที่เยอะขึ้นมาเนี่ยเป็นรอบ portfolio ครับ portfolio เนี่ยรับเยอะขึ้นมากเลยนะครับอ่ะสังเกตจากของเก่าก็ได้ 44,000 ตอนแรกบอกจะรับแค่ 44,000 ตอนหลังรับ 72,000 ครับเพราะฉะนั้นพอน้องเห็นยอดแบบนี้นะครับหลายๆคนก็เลยตกใจบอกโหพี่งั้นหนูต้องรีบเข้ารอบพอร์ตแล้วแต่น้องครับถ้ามองโดยภาพรวมนะรอบพอร์ตเนี่ย 70,000 กว่าคนเยอะก็จริงนะครับน้องแต่พี่บอกได้เลยว่าลักษณะของปีนี้นะพี่ขอทำนายไว้เลยแม้จะเป็นปีแรกก็ตามรอบแรกเนี่ย คนจะสละสิทธิ์เยอะแน่นอนเพราะว่าอะไรนะครับรอบ portfolio เนี่ยน้องสามารถยื่นกี่ที่ก็ได้มันไม่มีการจำกัดสิทธิ์นึกออกไหมน้องสมัครกี่ที่ก็ได้สมัคร4โครงการ10โครงการสมัครได้หมดเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยอาจจะติดหลายโครงการนึกออกไหมแต่ว่าปีนี้นะครับลักษณะเด่นก็คือว่าสมมุติน้องติด10ที่น้องจะเลือกได้แค่ที่เดียวเท่านั้นดังนั้นอีก9ที่เนี่ยจะถูกสละสิทธิ์โอเคไหมพอน้องถูกสละสิทธิ์ปุ๊บนะครับยอดจากตรงนี้ครับมันก็จะถูกโอนย้ายมาจากรอบพอร์ตนะโอนย้ายมาในรอบโควต้าและรอบรับตรงดังนั้นนะครับพี่ฟันธงเลยรอบที่รับเยอะที่สุดจะเป็นโควต้ากับรับตรงต่างหากไม่ใช่รอบ portfolio นะครับดังนั้นพี่ถึงพูดว่าถ้าน้องได้คณะที่น้องต้องการแล้วในรอบพอร์ตยื่นได้เลยแต่ถ้าสมมุตินะน้องอยากเข้าแพทย์อยากเข้าหมออย่างเงี้ยแล้วรอบพอร์ตที่น้องจะยื่นน่ะ มีหมออยู่ไม่กี่ที่ที่อื่นไม่มีละนะครับน้องก็ยื่นแค่หมอโอเคไหมน้องไม่จำเป็นต้องไปยื่นคณะสมมุตินะบัญชีอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายน้องก็สละสิทธิ์อยู่ดีครับเพราะว่าตอนน้องติด portfolio แล้วอ่ะประมาณปีใหม่อ่ะน้องจะต้องยืนยันสิทธิ์ตอนที่น้องยืนยันสิทธิ์ตอนนั้นอ่ะยังไม่ได้สอบพวก GAT PAT 9สามัญเลยดังนั้นนะครับน้องก็จะต้องทำการตัดสินใจละตอนนั้นนะว่าจะเอาบัญชีหรือจะรอหมอนึกออกไหมดังนั้นนะครับรอบ portfolio ถ้ายังไม่เจอคณะที่ตัวเองแบบอยากได้จริงๆนะพี่แนะนำว่าอย่าเพิ่งรีบสมัครแต่สมมุตินะถ้าน้องอยากเข้าวิศวะจุฬา แต่รอบ port เนี่ยมีวิศวะบางสถาบันเปิดแล้วน้องรู้สึกว่าเอ้ยก็น่าเรียนน้องก็ยื่นได้อย่างนั้นก็ยื่นได้นะครับนะแต่ไม่ใช่ว่าน้องยื่นในคณะที่แบบตัวเองไม่เข้าอยู่แล้วอะนะครับเพราะว่าน้องจะเสียค่าสมัครเปล่าๆนะครับนะมาดูกันนะครับว่าทำ portfolio แบบไหนถึงจะติดนะครับพี่แยกมาให้ทั้งหมด 4 ประเภทด้วยกันนะครับ portfolio แบบแรกนะครับที่ติดชัวร์ๆครับก็คือคนที่มีอดีต คนมีอดีตพี่มาเป็นเพลงหรือเปล่าไม่ใช่นะครับคนมีอดีตก็คือคนที่มันทำกิจกรรมมาเยอะแล้วกิจกรรมที่สำคัญคือกิจกรรมที่เป็นผลงานระดับประเทศและระดับจังหวัดโอเคไหมเพราะน้องจะแข่งกับคนอื่นได้นะครับนะยกตัวอย่างเช่นโอลิมปิกเป็นตัวแทนระดับประเทศเงี้ยอันนี้แน่นอนนะครับค่ายสอวนอย่างเงี้ยก็พอได้นะครับก็ต้องดูด้วยว่าเขารับของรอบไหนนักกีฬาอย่างเงี้ยนักกีฬาน้องอาจจะเป็นนักกีฬาเขตก็ยังพอได้นะมันขึ้นอยู่กับว่ามหาลัยเนี่ยกำหนดโควต้ามาโหดแค่ไหนน้องก็ต้องดูเกณฑ์โอเคไหมแต่บางอันนะเขาเอาเลยเป็นระดับประเทศดนตรีนะครับนะรวมถึงกิจกรรมนะครับกิจกรรมจริงๆมันมีเยอะนะศิลปหัตถกรรมนี่ก็เคยเห็นหรือการแข่งแฟชั่นประกวดแฟชั่นแข่ง crossword ระดับประเทศก็มียื่นได้หลายคณะเหมือนกันนะครับนะเพราะฉะนั้นพวกนี้คือคนที่มีผลงานอยู่แล้วนะครับลักษณะการทำ port ของคนประเภทนี้นะครับพี่แนะนำเลยว่าน้องทำแค่ว่าประวัติตัวเองทำกิจกรรมว่าเราทำกิจกรรมอะไรมาบ้างมีรูปนิดๆหน่อยๆนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเกียรติบัตรครับเป็นการยืนยันว่าน้องติดแล้วชัวร์ๆเนี่ยให้น้องใส่ไว้ในภาคผนวกโอเคเมื่อไหร่ว่าเนี่ยเคยเข้าโอลิมปิกนะอะไรเงี้ยนะครับถ้าน้องทำแฟ้มหลายๆอันเพราะน้องบางคนยื่นหลายที่นะครับพี่แนะนำว่าก็ถ่ายเอกสารเอาก็ได้หรือถ้ากลัวว่าเอกสารจะหายถ่ายรูปไว้ในมือถือก็ได้ต่อไปอันที่2นะครับนะ port แบบแรกเนี่ยพวกนี้ทำสบายครับเพราะว่ายังไงยื่นก็ติดอย่างโควต้าถ้ากำหนดมาว่าเป็นตัวแทนโอลิมปิกเนี้ยมันก็ชัวร์มากๆว่าน้องติดแน่นอนนะครับแต่อย่างที่2นะครับก็คือคะแนนสอบต้องดีอันนี้จะมีการแข่งขันบ้างเหมือนกันนะ อันนี้เป็นคะแนนสอบอินเตอร์ครับพวกนี้จะใช้ยื่นพวกคณะอินเตอร์นะครับนะเช่น TOEFL IELTS นะครับนะแล้วก็ CUTEP นะครับ BMAT เนี่ยใช้ยื่นพวกแพทย์คณะสายแพทย์รวมถึงใช้ SAT นี่จะเป็นพวกบัญชีนะครับพวกนี้เนี่ยเกณฑ์มีชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยแฟ้มน้องก็ไม่ต้องเลิศหรูแต่สิ่งที่น้องต้องเลิศหรูคือคะแนนสอบสมมุติ TOEFL แม่งปี๊ดมากเงี้ยเขาก็จะเอาคะแนนไปวัดกับคนอื่นนึกออกไหมถ้าคะแนนน้องเยอะกว่าคนอื่นน้องก็ยื่นติดนะครับนะจริงๆโควต้าประเภทนี้ปีที่แล้วก็มีครับแฟ้มน้องไม่ต้องสวยเลยนะถ้าคะแนนดีนะถ้าคะแนนดีต่อไปอันที่3นะครับนะอันนี้จะเป็นประเภทโควต้าที่มาให้ตามโรงเรียนเลยครับบางมหาลัยที่บางคณะเนี่ยยังไม่ใช่คณะยอดนิยมนี้นะครับบางคณะเนี่ยไม่สามารถรับ นิสิตนักศึกษาได้ครบจำนวนตามที่มหาลัยต้องการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคณะพวกนี้เนี่ยการแข่งขันจะไม่สูงสมมุติคณะไก่แล้วกันนะครับคณะไก่เนี่ยคนสมัคร100 คนนะครับแต่รับ200 คนอย่างเงี้ยน้องยื่นยังไงก็ติดครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแฟ้มน้องก็ทำไปปกติก็ได้นะครับนะไม่ต้องสวยงามอลังการอะไรมาก นะครับเพราะว่าคู่แข่งมันไม่ค่อยมีแต่อันนี้พี่ขอบอกไว้นิดนึงนะน้องบางคนก็จะด่วนตัดสินใจอ่ะงั้นกูเลือกคณะที่คนอื่นไม่เลือกดีกว่า น้องอย่าไปตัดสินใจอนาคตน้องทั้งชีวิตอย่างนั้นนะครับพูดกันอย่างตรงไปตรงมานะครับถ้าน้องเข้ามหาลัยที่มีชื่อเสียงนะครับมันเหมือนเป็นการบอกยี่ห้อสมมุติน้องไปซื้อมือถือนะครับสมมุติมือถือน้องมีอยู่2ยี่ห้อยี่ห้อแรกเป็นยี่ห้อ iPhone อีกยี่ห้อหนึ่งเป็นยี่ห้ออะไรวะถ้าราคาเท่ากันเลยสมมุติ 10,000 บาทน้องจะเลือกอะไร ยี่ห้ออะไรวะเพราะน้องเป็นเด็กแนวไม่ใช่ถูกไหมเอาตามคนส่วนใหญ่ก็ต้องเลือก iPhone นึกออกไหมเพราะว่ามันเป็นไงมันมียี่ห้อมันบอกได้ว่าเฮ้ยมันน่าจะดีนะน่าจะดีไหมอาจจะกากกว่าอะไรวะก็ได้นะครับนะแต่มันน่าจะดีเพราะว่าเรารู้จักนึกออกไหมเอ่ยเช่นเดียวกันนะครับการเลือกคณะเนี่ยถ้าน้องไปเลือกมั่วๆเอ้ยเอามหาลัยอะไรก็ได้ จบออกมาเนี่ยตอนน้องหางานเนี่ยอาจจะนะลำบากเพราะอะไรนะครับมันก็เหมือนกับน้องเลือกมือถือครับถ้าน้องเป็นเจ้าของบริษัทน้องก็ควรจะเลือกพนักงานที่มาจาก ที่ที่เรารู้จักนึกออกไหมพี่ใช้คำนี้แล้วกันที่ที่เรารู้จักแต่ไม่ได้หมายความว่าไอ้ที่ที่เรารู้จักมันอาจจะดีมันต้องดีกว่าอีกที่แน่นอนไม่จำเป็นนะแต่ว่าเรารู้จักเราค่อนข้างน่าเชื่อถือมากกว่าโอเคไหมเอ่ยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเช่นเดียวกันตอนน้องสอบเข้าเนี่ยพี่ก็อยากให้น้องเลือกมหาลัยที่มีชื่อเสียงไว้ก่อนโอเคไหมเอ่ยหรือไม่ต้องแบบมีชื่อเสียงมากมายแต่เราอ่ะรู้จักโอเคไหมแล้วคนโดยทั่วไปก็พอรู้จักนะครับแล้วน่าจะดีนะครับนะให้เลือกมหาลัยอย่างนั้นอย่าไปเลือกเพราะว่าเข้าง่าย ถ้าน้องไปเลือกเพราะเข้าง่ายนะครับจบออกมาหางานยากเพราะฉะนั้นนะครับอย่าเลือกเพราะเข้าง่ายนะครับให้เลือกเพราะว่าเหมาะกับตัวเรานะครับแล้วก็อนาคตน่าจะดีบางคนยื่นพอร์ตเพราะว่าเอ้ยเดี๋ยวก็ติดนะครับนะจะได้ไม่ต้องสอบไม่ต้องอ่านหนังสืออย่างนั้นไม่ดีนะครับต่อให้น้องเนี่ยไม่ต้องสอบ GAT PAT หรือไม่ต้องสอบ9สามัญรุ่นพี่บางคนบอกโอ๊ยสบายแล้วน้องถ้าน้องติดรอบพอร์ตตั้งแต่รอบแรกน้องไม่ต้องอ่านหนังสือแล้ว ไม่จริงนะครับเดี๋ยวน้องเข้าไปในมหาลัยน้องก็ต้องอ่านน้องสอบติดตั้งแต่ช่วงปีใหม่แล้วน้องไปเรียนในมหาลัยประมาณเดือนสิงหาผ่านไป 7-8 เดือนเนี่ยพี่พูดได้เลยนะน้องลืมแน่นอนเนื้อหาที่เรียนในมัธยมแล้วถ้าเกิดสมมุตินะเข้าไปวิทย์วะอย่างเงี้ยเข้าไปเฮ้ย sigma F เท่ากับ MA เหรอ <laughs> อย่างเงี้ยน้องนึกภาพนะ sigma F เท่ากับนิวตันคือใครอ่ะ <laughs> เรียนไปนานจัดอย่างเงี้ยน้องเป็นไงน้องตามไม่ทันเพื่อนนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสอบติดเนี่ยไม่ได้แปลว่าน้องไม่ต้องอ่านหนังสือนะครับสอบติดเนี่ยน้องก็ควรจะหาความรู้เพิ่มเติมด้วยนะครับนะอย่าหยุดนิ่งโอเคเมื่อนะครับนะไม่ใช่ว่าเลือกที่ไหนก็ได้เพื่อให้รีบๆติดไปก่อนแล้วก็จะได้ใช้ชีวิตสบายนะครับใช่น้องอาจจะสบายแค่ก่อนเข้ามหาลัยแต่ว่าพอเข้ามหาลัยไปก็ลำบากแน่นอนอันนี้ขอเตือนไว้ก่อนเลยอันที่4ครับต้องทำแฟ้มสวยแต่ถามว่าทุกคณะต้องทำแฟ้มสวยไหม ไม่จำเป็นนะครับคณะที่จะจำเป็นที่จะต้องทำแฟ้มสวยในความคิดพี่จริงๆมีอยู่ไม่กี่คณะเช่นศิลปกรรมพวกวาดภาพวาดรูปเนี่ยน้องควรจะมีผลงานการวาดรูปของตัวเองถ้าน้องจะเข้าคณะทางด้านศิลป์นะครับหรือสถาปัตย์อย่างเงี้ยก็ควรจะแบบมีผลงานตัวเองประกวดเคยอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยพี่ว่ากรรมการดูแน่นอนครับถ้าเป็นคณะทางสายพวกนี้แล้วสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับแฟ้มสะสมผลงานก็คืออย่าไปจ้างคนอื่นทำผลงานให้ยกตัวอย่างเช่นอย่างสมมุติน้องไปเอารูปคนอื่นมาแล้วโมเมว่าเป็นรูปของตัวเองอย่างเงี้ยไม่ได้น้องจะไม่มีโอกาสเข้าคณะนั้นมหาลัยนั้นอีกเลยก็ได้นะครับนะถ้าน้องไปเอาผลงานของคนอื่นมาแอบอ้างโอเคไหมเพราะวันนี้ว่าถือว่าผิดเลยนะถือว่าเจตนาหลอกลวงน้องบางคนบอกโอ๊ยพี่แล้วเขาจะไปรู้ได้ไงว่าหนูไม่ได้ทำเองนะครับนะรู้นะครับนะเพราะว่าเวลาน้องไปสอบพวกนี้อาจารย์บางคนเขาก็อาจจะให้น้องอ่ะลองวาดให้เขาดูนึกออกไหมเอ่ยนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าน้องวาดไม่ได้ก็คือจบดังนั้นอย่าเมคผลงานนะครับอันนี้ขอเตือนไว้ก่อนนอกจากพวกคณะวาดรูปแล้วนะครับนะพวกคณะสไตล์ที่เป็นนิเทศนะครับน้องก็สามารถอัดคลิปนะครับลงในมือถือได้นะครับนะแล้วเอาไปเปิดให้อาจารย์ท่านดูได้นะครับนะยกตัวอย่างเช่นอย่างสมมุติน้องเคยทำหนังสั้นเนี่ยน้องอาจจะเอาหนังสั้นนะให้อาจารย์ดูก็ได้นะครับนะหรือน้องแบบอยากเป็นผู้ประกาศข่าวน้องอาจจะอัดคลิปตัวเองอ่านข่าวก็ได้นะครับนะรวมถึงร้องเพลงหรืออะไรมันมีมากมายการแสดงต่างๆนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องอย่าไปยึดติดว่า portfolio เนี่ยเป็นแฟ้มนะครับนะ portfolio เนี่ยสามารถมาจากมือถือก็ได้มาจากสื่ออื่นๆก็ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องสามารถแสดงศักยภาพได้อย่างเต็มที่เลยในคณะพวกนี้นะแต่แน่นอนคงไม่ใช่หมอหนูจะเข้าแพทย์หนูไปโชว์การเต้นรำไทยก็คงไม่ได้นะครับนะคนไข้ที่ไหนนั่งดูรำไทยหมออุ้ยหมอรำไทยสุดยอดมากตื่นดีกว่าฟื้นไม่มีนะครับนะอันนั้นเวอร์มากสรุปนะครับ portfolio ที่จะทำให้น้องสอบติดนะครับจะมีลักษณะอยู่ 4 ประเภทประเภทแรกก็คือน้องมีกิจกรรมนะครับนะอย่างเช่นเป็นเด็กโอลิมปิกเป็นนักกีฬาระดับชาติอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะพวกนี้ก็จะมีโอกาสนะครับนะเป็นอันดับแรกเลยนะครับอันดับที่ 2 ก็จะเป็นพวกสอบภาค inter นะครับนะถ้าน้องมีคะแนนสอบที่ดีนะครับ portfolio ไม่จำเป็นต้องสวยงามอะไรมากมายนะครับน้องก็ยื่นติดเช่นเดียวกันนะครับอย่างที่3นะครับก็คือน้องเข้าในคณะที่คนส่วนใหญ่ไม่ได้สนใจนะครับพี่ไม่ได้ว่ามันแย่นะคือบางคนเนี่ยอาจจะเลือกคณะที่คนอื่นไม่ได้สนใจแต่มันเหมาะกับตัวเราเองจริงๆอย่างบางคนชอบแบบอะไรอะดำน้ำในเขตลึกสมมุตินะพี่ไม่รู้มีเปล่า <laughs> น้องชอบมากน้องแบบโอ้โหมีความสุขกับอันเนี้ยต่อให้ติดหมอกูก็จะดำน้ำในเขตลึกอะมีความสุขมากๆน้องก็เลือกคณะนั้นนะครับนะแล้วคนไม่ต้องมาแข่งก็ดีเหมือนดังนั้นคณะพวกนี้นะครับก็มีเหมือนกันนะเพียงแต่น้องต้องหาตัวตนให้เจอว่าน้องชอบอะไรจริงๆนะครับนะแล้วก็อย่างที่4นะครับก็คือแฟ้มต้องสวยงามก็จะเป็นพวกคณะโชว์ผลงานละการแสดงทั้งหลายที่สามารถแสดงออกมาได้เลยพวกนี้นะครับก็สามารถแสดงผลงานได้เช่นเดียวกันนะครับอย่างบางคนเป็นนักดนตรีเนี่ยแต่พี่ผมไม่ได้ประกวดระดับประเทศน้องอาจจะอัดเทปออดิชั่นนะครับนะแล้วก็ส่งให้อาจารย์ดูก็ได้ลืมนะ อย่ายึดติดว่าต้องใช้แฟ้มนะครับนะน้องสามารถใช้มือถือหรือใช้สื่ออื่นๆช่วยได้นะครับบางคนแบกโน้ตบุ๊กไปเลยยังได้เลยนะครับนะครับเดี๋ยวเรามาดูเส้นทางกันนิดนึงว่าพี่เนี่ยรอบแรกเนี่ยติดไม่ติดอ่ะมีผลยังไงนะครับจริงๆเนี่ยพี่บอกไว้เลยนะน้องไม่จำเป็นต้องยื่นนะรอบแรกเนี่ยนะครับหรือบางคนเนี่ยไม่ยื่นเลยเป็นไรไหมไม่เป็นไรนะครับนะน้องก็ไปรอสอบ GAT PAT ได้เลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็จะแยกเป็น2เส้นทางนะครับก็คือเส้นทางที่ติดกับเส้นทางที่ไม่ยื่นหรือไม่ติดแรกก่อนละกันถ้าน้องไม่ยื่นหรือไม่ติดเนี่ยน้องข้ามไปเลยเหมือนน้องข้ามรอบแรกไปเลยน้องก็ไปสมัครรอบ2โอเคป่ะนะครับแต่รอบ2เนี่ยเชียร์จริงๆนะน้องควรจะเลือกสักโครงการนะมอในเขตตัวเองเพราะว่าน้องมีโอกาสที่จะยื่นก็ยื่นไว้ก่อนโอเคไหมนะครับนะเพราะว่าประกาศรอบ2กับรอบ3จะค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับนะประกาศผลสรุปง่ายๆนะถ้าไม่ยื่นรอบ port อะเตรียมตัวเตรียมใจสอบได้เลยนะครับนะแล้วเริ่มเตรียมตัวได้แล้วนะใกล้สอบมากๆแล้วนะครับตอนนี้ถ้าสมมุติว่าติดบางคนเนี่ยคิดว่าโอ้พี่ยื่น port ติดเย่สบายไม่นะครับยื่นเสร็จปุ๊บน้องต้องเตรียมตัวสัมภาษณ์นะครับน้องบอกเอาพี่ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเลยนะครับนะไปตอบคำถามมั่วๆเดี๋ยวก็ติดไม่นะครับเวลาติดเนี่ยรอบ port เนี่ยจากประสบการณ์ของปีที่แล้วนะครับอย่างสมมุติอ่ะบัญชีที่หนึ่งแล้วกันสมมุตินะครับเขาประกาศรับ400คนโอ้โหพี่รับโคตรเยอะเลยติดไปทั้ง400รับจริง100คน หมายความว่าอีก300คนจะเป็นไง ไม่ติดนึกออกไหมเอ่ยนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับการที่น้องอ่ะจะติดจาก400เหลือ100คนเนี่ยแสดงว่าน้องก็จะต้องโดดเด่นในการสัมภาษณ์นึกออกไหมเอ่ยนะครับนะเพราะฉะนั้นการเตรียมตัวการสัมภาษณ์ก็สำคัญอีกเช่นเดียวกันอย่างเวลาสัมภาษณ์เนี่ยหลักๆเลยเขาก็จะดูเหมือน portfolio เนี่ยแหละน้องนะครับถ้าน้องมีผลงานระดับประเทศมานะครับก็ค่อนข้างมีแนวโน้มที่จะได้เข้าเลยนะครับการสัมภาษณ์เนี่ยน้องก็ควรทำตัวให้เรียบร้อยโอเคไหมแม้อาจจะต้องแอ๊บนิดนึงเสร็จแล้วถ้าสัมภาษณ์ผ่านนะครับมันก็จะมีอยู่2อย่างก็คือผ่านกับไม่ผ่านถ้าไม่ผ่านเนี่ยแน่นอนเลยนะครับก็จะกลับไปสู่การสอบครับ พี่ยังอยากให้น้องเน้นเรื่องการสอบอยู่เพราะว่ามันมีโอกาสน้อยมากๆครับที่น้องจะไม่ได้สอบโอกาสผ่านเนี่ยเอาอย่างนี้ 70,000 ที่นั่งอ่ะพี่ว่าคนที่จะผ่านจะมีอยู่แค่ประมาณ 40,000 นะให้เต็มที่เลย 40,000 50,000 นะเต็มที่เลยนะครับนะที่เหลืออีก 2-3 หมื่นจะเป็นที่นั่งว่างแล้วไปโปะรอบหลังๆอันนี้เป็นคำทำนายพี่ถ้าทำนายผิดก็มาด่าได้เลยแต่ไม่ฟังเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องหลีกเลี่ยงยากที่น้องจะไม่ได้สอบเสร็จแล้วสมมุติถ้าน้องผ่านก็จะมีทางเลือกอีก2อย่างก็คือเอากับไม่เอานะครับก็คือมาเลือกตอน clearing house ถ้าสมมุติน้องเอาน้องโอเคละนะครับนะน้องก็ไป clearing house โอเคไหมนะครับแล้วรอเรียนได้เลยเดือนสิงหาซึ่งตัวนี้จะประกาศผลประมาณเดือนธันวารอบแรกนะประกาศธันวาแต่บางที่จะประกาศเดือนมีนา นั่นหมายความว่าถ้าน้องไม่ได้ติดตอนรอบแรกของ portfolio มี 2 รอบนะครับ ประกาศตอนปีใหม่ก็คือธันวาอันหนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งประกาศหลังสอบ 9 สามัญนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าน้องยังไม่ติดรอบแรก น้องก็ต้องสอบอยู่ดีนะครับ แนวโน้มปีนี้ก็คือยังไงก็ต้องสอบต้องเตรียมตัวสอบนะ บางคนจะมาบอกว่าเอา portfolio ไม่เตรียมตัวสอบแล้ว ยาก แล้วก็อยากเตือนน้องไว้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือปีนี้ต้องวัดใจอะ่ะ สมมุตินะน้องบางคนบอกพี่คะหนูอยากเป็นอะไรดีอะสมมุติเป็นเภสัชแต่ตอนน้องยื่น portfolio ไปอ่ะน้องดันไม่ติดเภสัชเลยนะครับแต่ตัวที่ติดอย่างสมมุติเป็นบัญชี เป็นอะไรดีวะนิติสมมุติเป็นแบบเนี้ย ปัญหามันจะเกิดนะตอนน้อง clearing house อ่ะเพราะว่าน้องจะเลือกได้แค่2คณะนี้นึกออกไหมเพราะน้องติดแค่2คณะ แต่ในใจน้องอ่ะอยากเป็นเภสัชจะเปลี่ยนดีไหมเนี่ยน้องจะต้องคิดก่อนเลยนะครับก่อนที่จะ clearing house เพราะวัน clearing house มันจะสั้นมากนะครับน้องก็จะต้องคิดละว่าจะเปลี่ยนไหมน้องบางคนก็อาจจะบัญชีก็ได้อันนี้ก็เอานะครับนะแล้วน้องก็ไม่ต้องสอบนะครับแต่ถ้าสมมุติน้องไม่เอาอ่ะบัญชีไม่ได้โอ้พ่อไม่ให้เรียนนิติด้วยนะครับนะสุดท้ายน้องก็ต้องเป็นไงเลือกเภสัชอยู่ดี ซึ่งถ้าเป็นกรณีแบบนี้นะจริงๆพี่ไม่ค่อยเชียร์ให้น้องยื่น port พวกนี้เลยด้วยซ้ำนะครับเพราะเหมือนน้องไปกันที่คนอื่นนะนึกออกไหมเพราะสุดท้ายเดี๋ยวน้องก็ต้องสละสิทธิ์ดังนั้นนะครับพี่แนะนำว่าในรอบ portfolio เนี่ยให้เลือกคณะและมหาลัยที่ตัวเองอยากเข้านะครับนะอย่าไปเลือกตัวที่สุดท้ายแล้วก็ไม่เอาเพราะว่า อย่างแรกนะเปลืองตังค่าสมัครก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับแล้วก็น้องบางคนมองแค่ค่าสมัครไง ค่าสัมภาษณ์อีกน้องต้องไปสัมภาษณ์เนี่ยค่าสัมภาษณ์อาจจะไม่ได้มีนะแต่ว่าน้องเนี่ยจะต้องเสียค่ารถค่าเดินทางนึกออกไหมมันก็สิ้นเปลืองอีกนะครับนะเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยคือมันสิ้นเปลืองอย่างที่2น้องกันที่คนอื่นเพราะว่าแทนที่คนที่เขาอยากได้จริงๆจะติดกลายเป็นว่าเขาไม่ได้น้องก็คิดเสียว่าทำบุญแล้วผลบุญนั้นน่ะจะได้ส่งผลให้น้องเป็นไงกามัว GAT PAT เอ้ยไม่ใช่ทำ GAT PAT และ9สามัญได้คะแนนดีๆพี่ก็อยากให้มองในแง่การแบ่งปันด้วยนะครับอย่ามองว่าอุ้ย TCAS เนี่ยแข่งขันแข่งกับเพื่อนระบบเนี้ยพี่อยากให้น้องสอบติดทุกคนแต่อยากให้น้องได้ในคณะที่เหมาะสมกับตัวเองที่น้องชอบแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ติดในคณะที่ตัวเองชอบด้วยนะครับนะไม่อยากให้มันมองเป็นเรื่องการแข่งขันกันสำหรับนะครับถ้าน้องมีข้ออะไรสงสัยนะครับก็สามารถสอบถามมาได้ทาง Facebook chokchai tutor นะครับรวมถึง YouTube คลิปนี้นะครับถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยสำหรับใน Facebook พี่ก็จะมีพวกเฉลยข้อสอบนะครับนะแล้วก็คอร์สเรียนออนไลน์นะครับถ้าสนใจอะไรก็สามารถส่งข้อความติดต่อมาได้นะครับนะก็ฝากติดตามเพจด้วยละกันนะครับเดี๋ยวเจอกันต่อในคลิปหน้านะครับนะถ้ามีอะไรดีๆก็จะเอามาบอกต่อกันอีกสำหรับเทปนี้พี่ก็ขอพอแค่นี้ก่อนละกันนะครับบ๊ายบาย